สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เอ๋ เชิญยิ้มโมโหเจอดราม่าเอารูปลูกชายหากินเพื่อนลูก รีบขอโทษลบคลิปด่วน ดราม่าเอารูปลูกชายหากิน ร้อนไม่ไหวครับ จากกรณีเพื่อนลูกเอารูปอาร์ม ลูกชายของเอ๋ เชิญยิ้มที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า เวลาตีสามครึ่ง เหตุขี่บิ๊กไบค์ชนท้ายรถ สิบแปด ล้อ บริเวณบนสะพานต่างระดับวัดสาลีโข ชัยพฤกษ์ ไฟลุกท่วมตัวครับ ไปร่วมภารกิจ เรื่องของผี ซึ่งถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมาะสม ร้อนจนเพื่อนของลูกชายครับ ได้ขอโทษและชี้แจงผ่านเพจ เรื่องของผีว่าที่เอารูปอาร์มไปเดินทำภารกิจด้วยที่ทำไปเป็นเจตนาของอาร์ม ทีมงานไม่ได้คิดไม่ดี จะนำอาร์มมาหากิน ขอโทษพ่อเอ เมื่อคืนพ่อไม่ได้รู้เห็นหรือเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำ พ่อแค่มาเปิดงานเพื่อรำลึกถึงอาร์ม เปิดเสร็จพ่อก็เดินทางกลับบ้าน พ่อมาเพื่อขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามลูกชายในฐานะที่เป็นพ่อ ผู้ตนยอมรับว่าผิดเรื่องรูป บอกพ่อว่าเอามา แต่ไม่ได้บอกว่าเอารูปมาเดินด้วย ขอโทษที่ไม่บอกให้ชัดเจน ขอโทษทุกคน ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด กราบขอโทษพ่อเอ ที่ทำให้พ่อเดือดร้อนจนมีคนพูดถึงเสียหาย ถูกกล่าวหาว่าเอารูปมาหากิน ขอย้ำว่าพ่อเอไม่รู้ พวกเราเป็นคนเอารูปอาร์มไปทำภารกิจเอง ขอโทษไม่มีเจตนาไม่ดี ในขณะที่เอ๋ เชิญยิ้มชี้แจงผ่านเพจเอสมาร์ทว่าตอนแรกเพื่อนๆขอเอารูปอาร์มไปเป็นประธาน เพื่อให้เพื่อนๆเพจต่างๆรำลึก เหมือนให้อาร์มไปด้วย ผมไม่คิดว่าไม่เสียหายอะไร ผมไปเพื่อบอกว่ารูปผมเผาวันไหน ให้แฟนคลับอวยพรเขาไปสู่สุคติแค่นั้น จากนั้นผมกลับเลยไม่ได้ดูไลฟ์ พอผมมารู้ตอนเช้าอีกที ผมบอกว่าทำไม่ถูกหลายเรื่อง เอารูปอาร์มไปทำภารกิจต่างๆ นานามันดูไม่ดี ผมโมโหก็เลยไปด่าน้องๆ น้องๆบอกไม่ได้ตั้งใจก็ให้อภัย เพราะเราเสียใจมาหลายวันแล้ว ไม่อยากเอาเรื่องมาปวดหัวอีก ลบคลิปเสีย ผมไม่รู้เรื่องจริงๆ ผมเป็นพ่อผมก็รับไม่ได้ แต่ผมก็แค่ด่า พูดไม่ออก ก็ลบคลิปไป ช่วงบ่ายมีข่าวออกมาผมโดนด่า ซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ